สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะข้าวหอมค่ะจะมาทำสกุชชี่ลายโคนี่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เราก็จะมี เป็นแป้งนะคะ แป้งพับอย่างนี้ แล้วก็ไฮไลท์สีต่างๆนะคะ ปากกาดำ แล้วก็กลิ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำของเรานะคะ เริ่มจากเอาปากกาดำนี่แหละค่ะ นี่ ทำอย่างนี้ให้ทำเป็นตานะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วทำเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากการทำให้มันเป็นหูอย่างนี้ก่อนนะคะ มันไม่ค่อยถนัดอะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วค่ะตรงหูเดี๋ยวเราจะมาทำตากัน ให้ตามันเป็นตาแอ๊บแบ๊วนะคะ คือแบบมันต้องเป็นตาที่แอ๊บแบ๊วอะมันแอ๊บแบ๊วเนาะ ให้มันเป็นตาแอ๊บแบ๊ว แอ๊บแบ๊วนะคะ น่าจะรู้จักกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไง ทำตาแอ๊บแบ๊วเสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมเอ่ย แอ๊บแบ๊วมาก ต่อไปเราก็จะเอาปาก ขออภัยค่ะ เอาปากกาดำอันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทำเป็นปากแล้วก็จมูกนะคะ เห็นกระต่ายไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นปากแล้วก็จมูก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ปากกับลิ้นนะคะ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นลิ้นนะคะ ไม่ใช่ปากเฉยๆ เห็นกันไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นลิ้น เดี๋ยวเราต่อไปเราจะทำแก้มค่ะ เป็นแก้มหยิกหยักหยิกหยักหยิกหยักนะคะ เป็นแก้มหยิกหยัก เนี่ยหยิกหยัก เดี๋ยว เรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ สีแรกคือสีที่เราต้องใช้แค่สีเดียวก็คือสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะ นี่สีชมพูอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกลิ่นกันค่ะ ทากลิ่นเป็นกลิ่น buttermilk นะคะ เป็นกลิ่น buttermilk ผสมครีมตาวินเนอร์ค่ะ เราก็แค่เปิดฝาออกมา แล้วก็เหยาะลงไปเลยนิดนึง แค่นิดเดียวหยดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาทำกัน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าเสร็จยังว่าไอตอนเสร็จแล้วมันเป็นยังเสร็จแล้วค่ะสกุชชี่ลายโคนี่ของเราน่ารักใช่ไหมคะ แค่ทำง่ายๆ แค่มีเพียงกลิ่นไฮไลท์แล้วก็ปากกาดำ ถ้าเกิด ดูกันเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะภัทรพรเติมทานาม สำหรับวันนี้น้องข้าวหอมกลับไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย